ทางมาถึง บริเวณพิธีแล้วนะคะ สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ในการประชุมสภามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ครั้งที่ เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ รัฐศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชารัฐศาสตร์รัฐประศาสนศาสตร์ มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชีย เป็นผู้รัฐศาสตร์การปกครองเป็นอย่างดียิ่ง โดยได้บำเพ็ญคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคมเป็นอเนกประการ บทบาททางด้านการปกครองเป็นอย่างดียิ่ง อาทิเช่น ซี เอส อาร์ สถานประกอบการในเมืองบางกะดี ประธานรุ่นนักศึกษาเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก ชั้นตรีตราภรณ์ช้างเผือก ตช
นะคะรายรับคงเหลือณวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งหมื่นสองพัน อาร์ ก็คือสถานประกอบการที่เป็นลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกันนะคะของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งสมาชิกเงิน หนึ่งหมื่นสองร้อย กับสี่บาทนะคะ รับเงินบริจาคจากคุณมนตรีนะคะซึ่งเข้ากองทุนอาชีวศึกษาสำหรับให้ทุนการศึกษาน้องๆระดับปวชและปวสนะคะ รายรับ
ห้าร้อยหกสิบแปด รายนามนักศึกษารับทุนการศึกษาสาวดวงหทัยบุญตะวัน ระดับปวชชั้นปีที่หนึ่ง สาขาการตลาด เกรดเฉลี่ย สามจุดสองแปด นายสหพัฒน์เปรมเดช ปวชชั้นปีที่สาม นายณัฐวุฒิแสงพรหม ปวชชั้นปีที่สาม สาขาอาหารและโภชนาการ เกรดเฉลี่ย นายพีรพัฒน์หวังดี ปวชชั้นปีที่สอง สาขาช่างยนต์เกรดเฉลี่ย สามจุดสองสาม นางสาวทักษอรทองธรรมชาติ ปวชชั้นปีที่สอง สาขาโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เกรดเฉลี่ย สามจุดแปดแปด สามจุดหกหก นางสาวนิชมนถือความตรง ปวชชั้นปีที่ นายธีรพัฒน์โป๊ะไทยสงฆ์ ปวชชั้นปีที่หนึ่ง สาขาแมคคาทรอนิกส์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเจ็ดศูนย์ นายอรุณห้า ลำดับต่อไปเป็นพิธีมอบทุนการศึกษานักศึกษาชั้นปีที่สาม ศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรี เกรดเฉลี่ย สามจุด สี่เจ็ด นางสาวนภามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์เกรดเฉลี่ย สองจุดห้าสี่ นางสาวพันวิสาตรากิจพรกุลนักศึกษาชั้นปีที่สามมนุษยศาสตร์และการจัดการนะคะตัวแทนจากทั้งสองบริษัทค่ะลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนจากบริษัท เอส พี ไอ จำกัดมหาชนและบริษัทฉบับ
นักศึกษาทุกๆคน นะครับ ที่ผมนั้น ได้ทำงานมาตลอดในเรื่องของการดูแลสารทุกข์สุขดิบ ให้กับพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองบางกะดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นะครับ นะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี้ หลังจากการแข่งขันกอล์ฟการกุศลเสร็จ จัดเลี้ยงเสร็จสามทุ่มครึ่ง นะครับผมได้ ตีรถด่วนขึ้นไปประชุมที่ จังหวัดลำปาง
แล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะ สุจินต์จะขออนุญาตกล่าวเนี่ยนะคะอยากจะ คุยกับนักศึกษา ขอบคุณค่ะ ต้องนำเรียนอย่างนี้ค่ะว่า
จนไม่รู้จะกล่าวอะไรแต่ว่าอยากจะในในฐานะที่เป็นหนึ่งในตัวแทนของผู้ประกอบการนอกส่วนอุตสาหกรรมนะคะก็อยากจะบอกว่า เรานะคะ
บางกะดีนะครับ ท่าน สถานประกอบการนะครับทุกภาคส่วนเลยวันนี้นะครับ แล้วก็ท่าน ผู้ปกครองนะครับในนามของ สถาบันการศึกษานะครับวันนี้เขาให้มาพูดในเรื่องของในนาม